โอ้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 ฟิลเตอร์แกง อึบ
ตะเวนกับ ไฟไง เริ่มลงแล้วนะ
เจอกันโรงน้ำชา วันนี้เล่นอยู่โคราช รูดเจ็ดฉันบ่ผิดผิดแต่มันไปออกรางวัลที่สอง <laughs> วัดบางจากไม่มีแล้วค่ะ เขาจัดงานไม่ได้ มาส่งกำลังใจ ตกบันไดดีขึ้นดีนะคะ มันไม่ได้ช้ำมากเท่าไหร่เลย โอ้ อ๋อ ลูกบ้านก็ซื้อหวยเก่งเนอะ แต่นี้เป็นคนไม่เล่นการพนัน ไม่เล่นหวย เป็นคนที่น่ารัก <laughs> ดีกว่านี้ก็แม่ชีแล้วค่ะ โอ้ยไปเล่นสงกรานต์จังไหนมันเป็นฟิลเตอร์ได้นี่ เห็นบ่ ตกบันไดตอนนี้บันไดซ่อมใช้งานได้ปกติ โอ้ยพี่นิว โอ้ย หวยไม่ใช่การพนันค่ะ คือการลงทุน ลงทุนแต่ละงวดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ได้กำไรคืนไหม ซื้อหลายๆโลดเลขกัน โอกาสสิถือเลขกันหลายก็โอกาสสิถือหักอยู่ดอก เราเห็นอรณียิ้ม โอ้ยรักพี่แอน ฉันก็รัก รักเหมือนกันค่ะ เมื่อคืนจอบสอไหล เฉียบมากแม่คำคม สาซื้องวดละเจ็ดสิบใบบ่ถืองวดนี้เจ็ดร้อยงวดก็ต้องถืกแม่นลงทุนไปเลยค่ะ ซื้อเลขอะ ซื้อไปเลย หาเงินมาเหนื่อยแล้ว อยากทำอะไรก็ทำ ชีวิตเราอะ แต่ทำแล้วมันไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นไง ซ้อเพลงใหม่ โอ้ย หาเวลาพักก่อนตอนนี้ คือฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วฉันบ่ได้นอนเลย แล้วฉัน ไม่มีคนโทรมาทั้งสิ้นค่ะ บอสบอกหวยถูก โอ้ยินดีด้วยนะคะ ถูกหวย